สวัสดีครับพี่น้องครับ มาฮอดจอดถึงแล้วครับผม ทางเข้าเขาตะโล พัทยาครับ รถบัสมาถึงแล้วหนึ่งคัน นี่ ตีไฟมามาบครับ ลานนี่แหละครับพี่น้องเฮา มาแล้ว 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 จนรถบัสมาฮอดเนาะ ยังบ่ทันได้นอนอยู่ โอ้ย ตายซื่อๆ มื้อนี้ เอาแล้วนะครับพี่น้องเฮา มาฮอดจอดถึงครับ สนามลานเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันรถแอดมินก็ฮอดแล้ว
จนรถบัสมาฮอดเนาะ เป็นตาหงุดใจ
โอ้โห สะกันแล้ว สะกันแล้วบัดนี้ โอ้ บ่กล้าไปเบิ่งดอกเว้ย บ่กล้าไปเบิ่งดอก ตะวันไป โอ้โห มันเป็นตาถ่ายบ่ล่ะหึ บ่กล้าถ่ายดอก เจ็บไหมอ่ะ ล้มคักปานนั้นก็สิเจ็บตัว โอ้ เต็มๆ พี่น้องครับ เจ็บอยู่ อันตรายให้ ถนนลื่น ถนนลื่น ไม่เท่าไหร่หรอกครับ ไม่เท่าไหร่หรอก ยังพอลุกได้อยู่
เมา
เมาแล้วนี่
คนต่างชาติ
ย่านแม่นอยู่ โอ้ ลานเฮาแหมมื้อนี้
ฝนตกเมื่อวาน
ฝนตกตั้งเมื่อวานเห็นบ่เนี่ย เจิ่งนอง เจิ่งนองเลยนะ โอ้ พี่กันชัยมาฮอดแล้วเว้ย มุ่งไปไสนั่น มุ่งไปไสนั่น
มุ่งเนี่ยจะไปลงอาบน้ำ
โอ้
โอ้ย ไปจอดดูรถเข้าออกเขา
มาฮอดแล้วเว้ย มาฮอดช้ากว่ารถบัสอีก คักแน่เนาะ แค่นั้นแล้วมีหม่องซุ่ม ป๊าด พี่น้องครับ ลานแสดงมื้อนี้ ผมสิไปหาหม้องจอดรถ เพราะว่าตะวันขึ้นฝั่งนี้นะครับ ตกฝั่งทางรถจอด ยามมื้อเช้าก็สิแดดเปรี้ยงๆเลยล่ะ ลักษณะจั่งซี้ ดูจากลักษณะท่าทางแล้ว ไม่เหมาะแก่การจอดนอนเลยนะครับผม บ่เหมาะแก่การจอดนอนจักกะเม็ดเด้อครับ พอดีน้องมันว่ามันมีหม้องศาลาอยู่อ้าย มีหม้องจอดรถ มีหม้องเสียบไฟพะนะวะ เนี่ย ผมย่างมาเบิ่งว่าแม่นฮ่มไม้มันก็บ่แม่นนะพี่น้องครับ เขาจอด มันเป็นป่าแบบนี้เลย ผมเบิ่งแล้วมันบ่เหมาะต่อการจอดนอนนะครับผม จากประสบการณ์อันน้อยนิดของผมนะครับ ข้างหน้าก็เป็นป่ารกๆ ข้างตึกข้างหยังเขาเจ้าเนาะ มันบ่มีหม้องตึกบังสำหรับที่จะเฮาไปจอดแล้วมันฮ่มให้เฮานอนจั่งซี้นะครับ บ่มีเลยนะครับผม ผมก็เลยว่ามันบ่เหมาะ เนี่ยครับ ห่างจากหาดจอมเทียนแค่ประมาณ 4 โล 5 โล หาดจอมเทียนสิเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า อันนั้นมันคือหยังน่ะ คือศาลาอิหยังพุ้นน่ะ มันบ่มีศาลา ห้วย
มีศาลาน้อยอยู่เด้
ฮะ
ศาลาน้อยอยู่ติดถนนน่ะ
พุ้นน่ะ อยู่ทางเข้าพุ้นน่ะ
เออ ติดถนน แล้วก็พอเข้ามาตรงนั้น มันเป็นไอ้นี่ มันเป็นร้านค้าเก่า
อ๋อ เขาให้จอดบ่ เขาให้อยู่ได้บ่
น่าจะแม่นบอกว่าละ มันเป็นร้านค้าเก่า มันเป็นของเนี่ย มันเป็นของพื้นที่เนี่ย มันเป็นของพื้นที่
ย่างไปเบิ่งพุ้นติ
แม่นแล้ว
ป๊าดโถ ประมาณโลหนึ่งพุ้นเด้นั่นแหม
บ่ถึงดอก
แม่น หม่องนี้ก็ได้อยู่ แต่ว่ามันเป็นหม่องพื้นที่เขาเจ้า แต่ว่าเราก็บ่กล้าเข้าไป นี่แหม <laughs> เนี่ย บ่กล้าเข้าไป
ล่างแบบนี้แหละ
แม่น
ล่าง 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 เขาเอาไว้จอดรถจอดราพวก
แม่น
แต่ที่มันเป็น ตอนโควิดบ่ทันมีนั่น มันเป็นร้านแบบเต็มเลยเด้ แบบร้านแบบหรูเลยล่ะ แต่งร้านแบบหรูเลยล่ะ
เนี่ยครับ พี่น้องเฮา <laughs> จอดได้อยู่ รถน้อยนะ เข้าไปไหม
ว่าจะจอดเมื่อไหร่
แม่น รถน้อยน่ะจอดได้อยู่ นี่เด้ สองคันได้อยู่ดอก ต่อแถวกัน คันหนึ่งจอดข้างในอ่ะ นี่ คันหนึ่งก็จอดนี่ติล่ะ คันหนึ่งก็จอดหั่น
ข้างหน้าเนี่ยจอดได้
เอามาจอดที่นี่เด้ มันสิจอดครับ
เนี่ย
รถใหญ่น่ะบ่
เนี่ย เห็นปะ ทางเข้าเนี่ย เข้าได้จอด
มันบ่แม่นทางเข้าเขาเจ้าตั๊ว
เขา
แม่น หม่องนี้ก็ได้อยู่ แต่ว่ามันเป็นหม่องพื้นที่เขาเจ้า แต่ว่าเราก็บ่กล้าเข้าไป นี่แหม <laughs> เนี่ย บ่กล้าเข้าไป แม่นแม่นเนี่ยครับ
เขาเอาไว้จอดรถจอดราพวกแต่ที่มันเป็น ตอนโควิดบ่ทันมีนั่น มันเป็นร้านแบบเต็มเลยเด้ แบบร้านแบบหรูเลยล่ะ แต่งร้านแบบหรูเลยล่ะ
พี่น้องเฮา <laughs> จอดได้อยู่ รถน้อยนะ เข้าไปไหมแม่น
ว่าจะจอดเมื่อไหร่
รถน้อยน่ะจอดได้อยู่ นี่เด้ สองคันได้อยู่ดอก ต่อแถวกันคันหนึ่งจอดข้างในอ่ะ
คันหนึ่งจอดนี่
นี่ คันหนึ่งก็จอดนี่ติล่ะ คันหนึ่งก็จอดหั่น
ข้างหน้าเนี่ยจอดได้เนี่ย
เอามาจอดที่นี่เด้ มันสิจอดครับ
รถใหญ่น่ะบ่มันบ่แม่นทางเข้าเขาเจ้าตั๊ว <laughs>
เนี่ย เห็นปะ ทางเข้าเนี่ย เข้าได้จอดเขา
ของเฮามันจอดบ่ได้นะครับ เพราะว่ารถผมมันสูง ผมบ่กล้าเสี่ยง ยิ่งยามเว็นนี่รถสิหลายนะครับ ออกยาก ถ้าจอดจากทางในน่ะได้โอเคอยู่ <laughs> เอ้า หาหม่องอยู่หม่องเซาพี่น้อง ตามยถากรรม เบิ่งแล้ว ฮะ ฮ่มนี่บ่ น่าจะเอาหัวซุบเข้านี่แหละ แม่น ซุบเข้าในอันต้นนั่น อันนี้ไหม นี่แหละครับพี่น้องครับ พื้นที่มันบ่มีหม่องเหมาะ เราก็ต้องอาศัยว่าจอดนี่ จากเช้ามาเที่ยงก็สิบ่ค่อยแดดปานใด แต่ว่าจากเที่ยงไปบ่ายนี่ ตะเว็นตกฝั่งทางพี้ก็สิฮ่มพอดี เดี๋ยวผมสิพิจารณาเอาหม่องนี้ ตัน ตัน นี่เขามาจอดนี่ ถอยหลังไป เอาหน้าเข้านี่ ต้น อ้ายสิบอก เฉียงๆ ก็ได้ ตอนนี้แล้ว สิเอาหน้าเข้านี่ซะนี่ เฉียงๆ เข้านี่ บ่มีหม่องจอดวะ ครับพี่น้อง
มาฮอดแล้วครับพี่น้อง
พุ้นน่ะ รถบัสคันหนึ่งฮอดก่อนหมู่วะ
อันนี้สงสัยพี่น้องพ่อโดนครับ
แม่น
วันนี้เราเล่นอยู่ช้างตะลูดนะครับผม
ฮะ เขาหยังเกาะ
ทำไม
ช้างตะลูดป่ะสิ เขาตะโล เขาตะโล
ขบวนสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้วครับพี่น้อง
เข้าไปอีก เข้าไปอีก เบาๆ เบาๆ โอเค ได้ส่ำนี้ละ บ่ได้การแล้วพี่น้อง บ่ได้การแล้วครับ จั่งใดก็คันแดดบ่แฮงก็สิพออยู่ได้ แต่คันแดดแฮงก็จบเกมกันเลยทีเดียว <laughs> เอ้า สู้ต่อไปครับ วิถี ตามวิถี ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ ตามวิถีหมอลำครับ โอ้ รถ ไปรถเราคือยังสตาร์ทรถอัน เอา พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับพี่น้องครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม